อย่าเพิ่งทำถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ก่อนถวายน้ำบนหิ้งพระจะได้บุญใหญ่ อานิสงส์แรงมาก อย่าเพิ่งทำถวายน้ำบนหิ้งพระ ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ทำแบบนี้ถึงจะได้บุญใหญ่ อานิสงส์แรงมากมีความสงบร่มเย็น ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ อย่าเพิ่งทำถวายน้ำบนหิ้งพระถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ทำแบบนี้ถึงจะได้บุญบุญใหญ่กุศลแรง แถมความสุขสงบร่มเย็นให้ชีวิต เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ ตามความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับการบูชาพระพุทธรูปไว้ที่บ้านจะมีการถวายน้ำบนหิ้งพระซึ่งหลายคนเชื่อว่าถ้าหากเราถวายน้ำพระอย่างถูกวิธีก็จะช่วยให้ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าการถวายน้ำพระควรถวายเวลาใดและจำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันไหม เผยเคล็ดลับวิธีการถวายน้ำหิ้งพระที่บ้านเสริมอำนาจบารมีค้าขายร่ำรวยและความเป็นสิริมงคลพร้อมบอกเวลาดี ในการถวายน้ำพระควรถวายเวลาใด ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อว่าการถวายน้ำดื่มให้แก่พระภิกษุสงฆ์รวมถึงการถวายน้ำพระพุทธรูปในบ้านนั้นก็ทำให้เราได้สร้างบุญกุศลไม่น้อย แถมได้รับความสงบร่มเย็นในชีวิตได้อีกด้วยค่ะ และยิ่งหากได้ทำบุญบริจาคน้ำดื่มให้แก่ผู้ที่ขาดแคลนหรือผู้ยากไร้ยิ่งได้กุศลแรงมากๆค่ะ เราจึงมาแนะนำบทสวดวิธีถวายน้ำดื่มและเรื่องราวน่ารู้มาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ หากเราสังเกตจะเห็นได้ว่าเวลาใส่บาตรทำสังฆทานหรือทำบุญต่างๆชุดทำบุญใส่บาตรหรือสังฆทานนั้นจะต้องมีน้ำอยู่เสมอเรื่องนี้มีที่มาแต่สมัยพุทธกาลและยังเป็นความเชื่อที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาเช่นเคยมีเรื่องเล่าว่าหญิงนางหนึ่งได้ถวายน้ำที่สะอาดแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อคลายความกระหาย โดยพระท่านก็ได้อนุโมทนาและให้พรแก่นางว่าให้ชีวิตมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นประดุจน้ำที่เย็นที่ถวายให้ และเมื่อนางนั้นตายไปก็ได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าที่อยู่ในปราสาทหรือวิมานที่มีน้ำล้อมรอบ นอกจากนี้ในหนังสือสวดมนต์หรือหนังสือธรรมะยังมีบทสวดถวายน้ำพระโดยเชื่อกันว่าการถวายน้ำหน้าพระพุทธรูปทุกเช้าจะช่วยให้จิตใจเราเป็นสมาธิมีความสุขสงบเริ่มต้นวันใหม่อย่างเป็นมงคลมีสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ผ่านพ้นอุปสรรคได้เกิดเป็นบุญกุศลทำให้ชีวิตเรามีความสุขนั่นเองค่ะ และถวายน้ำพระมีความเชื่อว่าจะทำให้คนคนนั้นมีความสุขความเจริญสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดังน้ำที่เราถวายค่ะ บุญกุศลของการถวายน้ำดื่มมีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งทำให้มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดังน้ำบริสุทธิ์ปราศจากความกระหาย ข้อสองชีวิตมีแต่ความราบรื่นเหมือนน้ำที่ไหลรื่น ข้อสามมีพละกำลังอายุยืนคล่องแคล่วว่องไว ข้อสี่มีชื่อเสียงมีบริวารมาก ข้อห้าเงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ข้อหกมีผิวพรรณผ่องใส ข้อเจ็ดสติปัญญาดีมีความสุข ข้อควรรู้ก่อนที่จะนำน้ำขึ้นถวายบนหิ้งพระ ข้อควรรู้เมื่อถวายน้ำบนหิ้งพระ ข้อหนึ่งควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วแต่ไม่ให้ล้นเพราะการเติมน้ำถวายพระเปรียบเสมือนกับการเติมเต็มให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลนมีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ ข้อสองควรเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอเพราะการเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้านต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวันค่ะ ข้อสาม น้ำถวายบนหิ้งพระห้ามปล่อยให้แห้งโดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่มีความแห้งเฉา ขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินติดขัดนั่นเองค่ะ แนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำถวายพระทุกวัน และควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอ เพราะเชื่อว่าช่วยเสริมการเงินที่ดีค่ะ ข้อสี่ แนะนำให้ถวายสามแก้ว อันเป็นการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆค่ะ โดยการถวายน้ำหิ้งพระสามารถทำได้ทุกวัน เพราะเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตชุ่มชื่น เปรียบเหมือนน้ำที่เราถวายค่ะ การถวายน้ำพระและอานิสงส์การถวายน้ำ สิบประการ อานิสงส์ของการถวายน้ำดื่มจะได้รับอานิสงส์สิบประการมีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ทำให้มีความคล่องแคล่วว่องไว ข้อสอง ทำให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ ข้อสาม ทำให้ปราศจากความกระหาย ข้อสี่ ทำให้มีชื่อเสียง ข้อห้า ทำให้มีผิวพรรณผุดพอง ข้อหก ทำให้มีพละกำลัง ข้อเจ็ด ทำให้มีปัญญามาก ข้อแปด ทำให้มีบริวารมาก ข้อเก้า ทำให้อายุยืน และข้อสิบ ทำให้มีความสุขความเจริญค่ะ การถวายน้ำดื่มบนหิ้งพระ โดยวิธีการคือ ข้อหนึ่ง ควรถวายน้ำทุกวัน แต่ถ้าหากไม่สามารถทำได้จริงๆ ก็ควรถวายน้ำทุกๆวันพระค่ะ ข้อสอง น้ำที่ถวายควรเป็นน้ำดื่มปากขวด เรายังไม่ดื่มมาก่อน หรือเปิดจากก๊อก เครื่องกรองน้ำโดยตรงค่ะ ข้อสาม แก้วน้ำ ควรเป็นแก้วใบใหม่ ไม่เคยถูกใช้มาก่อน เป็นแก้วอย่างดี ควรหาแก้วที่สวยงามที่สุด เท่าที่เราจะหาได้ ไม่ควรใช้แก้วใบเล็กๆ และเมื่อแก้วใบนั้นเก่า หรือใช้นานแล้ว ก็ควรเปลี่ยนเป็นแก้วใบใหม่นะคะ ข้อสี่ ถ้ามีพระพุทธรูป พระอัครสาวก พระสงฆ์ พระอยู่โต๊ะหมู่บูชาเดียวกัน สามารถถวายแก้วเดียว สำหรับทุกๆพระองค์ได้ ไม่ต้องถวายแยกแก้วละองค์ค่ะ ข้อห้า น้ำเก่าที่ถวายเสร็จแล้ว ลาแล้วไม่ควรดื่ม ควรนำไปรดน้ำต้นไม้ หรือกรวดน้ำค่ะ ข้อหก ไม่ควรปิดฝาแก้ว ตอนที่ถวาย หากที่บ้านมีฝุ่นเยอะ ให้เปลี่ยนน้ำทุกวัน หรือเปลี่ยนระหว่างวันก็ได้ค่ะ ข้อเจ็ด ในขณะที่เราถวายน้ำ ต้องจับแก้วด้วยสองมือ ยกขึ้นสูงเหนือศีรษะเล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจ ไปด้วยความอ่อนน้อม ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่า พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าของเราผู้ถวาย และโดยเราผู้ถวายกล่าวคำถวายมีดังนี้ค่ะ ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสักการะบูชา น้ำพระทัย อันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ ข้อแปด ถวายน้ำควรเป็นเวลาใด คำตอบคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในการถวายน้ำพระหรือเปลี่ยนน้ำพระคือ ช่วงเวลาเช้าก่อนเที่ยงค่ะ เพราะเชื่อว่าจะเสริมเรื่องโชคลาภที่ดี การเงินที่ดี และการงานที่ดีค่ะ ทั้งนี้หากไม่สะดวกถวายน้ำทุกวัน แนะนำว่าให้ถวายวันพระค่ะ สำคัญคือควรมีการถวายน้ำพระ อย่าให้ขาด เท่านั้นก็พอค่ะ วิธีและคำถวายน้ำบนหิ้งพระ ในการถวายน้ำบนหิ้งพระไม่จำเป็นต้องจุดธูปทุกวัน โดยเราสามารถถวายแบบไม่ต้องจุดธูปก็ได้ค่ะ หากจะกล่าวให้เริ่มต้น โดยตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยบทสวดมนต์ กล่าวคำถวายน้ำพระ มีดังนี้ค่ะ อะระหะ ตาทีหิ นะวะ คุเนหิ สมันนาคตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง อุทกัง เทมิ พร้อมคำกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอถวายน้ำฉันนี้ แด่องค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาด้วยเถิด สาธุ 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 ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ การถวายน้ำถวายบนหิ้งพระเป็นอามิสบูชาอย่างหนึ่งแสดงถึงความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก เป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้าพุทธานุสติอยู่เสมอ เพื่อทำการสักการะบูชาน้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาเปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน แต่ถึงอย่างไรอาหารหรือน้ำที่เราถวายท่านไม่ได้ฉันแล้ว เพราะท่านนิพพานแล้ว และท่านไม่มีขันธ์แล้ว แต่การถวายน้ำบนหิ้งพระจะทำให้เรามีชีวิตชุ่มชื่นเปรียบดังน้ำที่เราได้ถวายไป จิตจะได้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เพราะก่อนจะตายเพื่อนึกว่าเราได้เคยทำความดีนี้ตายไปก็จะได้ไปสวรรค์ และยังทำให้เรารู้จักการให้ การอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งเป็นหนึ่งในบุญกริยาวัตถุสิบด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเราจะได้มีเวลาดูแลหิ้งพระและได้ทำความสะอาดไปด้วยค่ะ ฉะนั้นเมื่อทุกท่านได้ถวายน้ำถวายผลไม้เป็นอามิสบูชาแล้วอย่าลืมปฏิบัติบูชาด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาด้วยค่ะ เพราะอย่างไรก็ตามการบูชาพระพุทธรูปที่เหมาะสมถูกต้องดีที่สุด คือบูชาด้วยกุศลจิตทั้งทางกายมีการกราบไหว้เป็นต้นทางวาจา มีการกล่าวคำสรรเสริญพระรัตนตรัย และทางใจคือเกิดกุศลจิตบูชาได้ด้วยการน้อมระลึกถึงพระพุทธคุณ และบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติตนในกุศลธรรมศีลธรรมคุณธรรมอันดีงามค่ะ ดังนั้นถวายน้ำถวายผลไม้เป็นอามิสบูชาแล้ว ขอเชิญทุกท่านอย่าลืมปฏิบัติบูชาด้วยนะคะ ปฏิบัติบูชาคือสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาค่ะและกรวดน้ำด้วยทุกครั้งนะคะ อานิสงส์จะหนุนนำให้เรามีแต่ความสุข มีปัญญา และมีความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุ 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 ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ